สวัสดีครับ ช่างยุทธ Thailand คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีเปลี่ยน ฟิล์มตรงเกย์น้ำมันนะครับ ของเวฟร้อยยี่สิบห้า ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แนะนำติชมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ หรือว่ามีปัญหาอะไรจากคลิปนะครับ ผมก็จะนำมาลงให้ดูนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันครับ ก็หลังจากที่นะครับ เราถอดออกมาจาก ตัวรถแล้วนะครับ ก็จะมาลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ทำการนะครับ แกะฝาครอบออกนะครับ โดยง้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ห้าจุดนะครับ ไม่ต้องแรงนะครับ ไม่ต้องง้างแรงนะครับ แค่ พอประมาณนะครับ ให้ดึงออกนะครับ งัดเบาๆนะครับ ถ้างัดแรงมันจะหักนะครับ ก็จะหลุดติดออกมาแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ ระวัง อย่าให้เข็มหักนะครับ ระวังเข็มด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ คลายน็อตนะครับ ตัวล่างนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคลายน็อตก่อนนะครับ หลังจากที่เรา ถอดน็อตด้านหลังหมดทุกตัวแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ ถ้าใครกลัวเข็มหักนะครับ ใส่ไม่ตรงนะครับ ก็ถอดแค่น็อตตัวนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับ น็อตตรงกลางนี้นะครับ แล้วก็ งัดออกนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมถอดออกก่อนนะครับผม ก็จะเป็นไขควงตัวเล็กๆนะครับ ผมก็เอียง เอียงนิดนึงนะครับ ถ้าใครกลัวถอดเข็มแล้วกลัวเข็มหักนะครับ จะเอียงไปนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็ สไลด์ขึ้นนิดนึงนะครับ นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะออกมาในลักษณะ แบบนี้นะครับ ก็ถ้ามีเสียงดังนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ หลังจากที่เรา แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็งัดแผ่นนะครับ เอียงขึ้นมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนนิดนึงนะครับ ผมก็จะงัด ครับ ตรงจุดตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้กับ ตรงด้านนี้นะครับงัดขึ้นนะครับเพื่อจะหมุนนะครับ จะหมุนแป้นมันนะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับ เราจะเบี่ยงไปนิดนึงครับ อ่านี่นะครับ แล้วก็จะเบี่ยงไปนิดนึงนะครับจากนั้นนะครับ ฟิล์มนะครับฟิล์มมันมันลอกนะครับเนี่ย จากนั้นแล้วก็ กลับมาฝั่งนี้นะครับ โดยนะครับใช้คีมนะครับบิดให้มันตรงร่องนะเพื่อจะเอาออกนะครับ เดี๋ยวไปบิดดูนะครับ อันนี้นะครับ เราใช้คีมนะครับบิด อ่ะ นะครับเดี๋ยวดูอีกฝั่งนะครับ อ่า จากนั้นนะครับก็ใช้ไขควงตัวเล็กครับงัดฝั่งนี้ดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็หลังจากที่เราทำความสะอาด สองด้านเสร็จแล้วนะครับ ไปก็นะครับฟิล์มนะครับที่เราสั่งนะครับอันนี้สั่งจาก Lazada นะครับ ก็ ทำการติดได้เลยครับผม เดี๋ยวไปเลือกลอกฟิล์มดูก่อนครับ แล้วจากนั้นเราก็ลอกฟิล์มนะครับ ที่เป็น กาวเหนียวๆนะครับ แปะ ลงไปก่อนนะครับ ก็แปะจาก ด้านต่ำก่อนนะครับ แล้วก็รีด นะครับ รีดจนไม่มีฟองอากาศนะครับแล้วก็ตัดออกนะ
ฝนเด็กอะทุกวันเนี่ย ฝนมันเอาเชื้อโรคมาเนาะ อันตรายนะฝนอะบอกไว้ก่อน อ่านี่จะยิงใครหรือเปล่านะมาจอดรถอยู่เนี่ย
ยิงพี่เปล่า
เห็นมันต้องบิ้วอะไรอีกสักอย่างอ่ะไม่
ก็ หลังจากที่เรานะครับประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองเสียบดูนะครับ ว่า จะเป็นอย่างไรนะครับผม หลังจากเราประกอบรถนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูกันนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แบบเป็นรอยนะครับ แต่ฟิล์มนะครับที่สั่งมานะครับอาจจะดำๆมืดๆหน่อยนะครับ แต่ก็ ดีกว่าเดิมนะครับ ดีกว่ามองไม่เห็นอะไรนะครับ สั่งอันนี้สั่งมาจาก Lazada นะครับร้านหนึ่งนะครับ ฟิล์มอาจจะมืดไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแนะนำโดยชมนะครับ วิธีเปลี่ยนฟิล์มนะครับแต่ก็ จะจะให้ใสวันนี้ต้องหา อ่าร้านที่ฟิล์มไม่มืดกว่านี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับช่างยุทธ Thailand นะครับลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ